แมลงสาบด้วยนะคะ เป็นเพลงสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้เพื่อพบกันใหม่ในวันหน้าค่ะ เชิญทุกท่านถ่ายภาพหมู่ร่วมกันค่ะ
ขออนุญาตนิดเดียวนะครับ พี่น้องที่บอกว่าโดนเพิกถอนสิทธิ์ที่จะไปยื่นเอกสารกับคุณปัญญาเดี๋ยวเสร็จเวทีเสร็จอยากคุยกันข้างสระน้ำสัก10 นาทีก่อนกลับนะครับ ว่าจะรวบรวมเอกสารยังไงถ่ายรูปเสร็จ
ล่างสักชั้นหนึ่งฮะจะได้หมดครับจะได้หมดไม่งั้นไม่หมด
เรียนเชิญ
เขาปิดผิดเขาเตือนแล้วครับเตือน2
ครับ
ครั้ง3 ครั้งปิดยาวแน่
เชิญครับเชิญด้านบนเวทีเลยครับ ตอนนี้เป็นไฟสำรองนะครับด้านนอกฝนตกหนักเลยนะฮะไฟดับ ตอนนี้ไฟสำรองโรงแรมอาจจะมืดไปนิดนะฮะ
3 นาทีค่ะทุกท่านเชิญด่วนเลยค่ะด่วนเลยค่ะ
ก่อนจากกัน
ข้างล่างข้างนอกฝนตกหนักไฟอย่าดับเดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกัน3 นาทีค่ะ
ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตรา จนกว่าจะพบกันใหม
เชิญค่ะเชิญค่ะ
่
ข้างบนด้วยก็ได้นะคะข้างบนด้วยก็ได้นะคะ
โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ
เชิญพี่น้องทุกท่านค่ะ
เพราะความรักติดตรึงห่วงใย
เอาละนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มบันทึกภาพแล้วนะคะ
ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำบึง
ยิ้มค่ะยิ้มถึงแม้ว่าจะอยู่ในความมืดนะคะเราสามารถมีรอยยิ้มได้ค่ะ
พึง ประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือน สัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
ขออีกหนึ่งภาพค่ะอีกหนึ่งภาพ เอาละค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะจนก๋ว่าจะพบกันใหม่นะคะชาววิทยุชุมชนเข้มแข็งทุกท่านค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ
โอ้เพื่อนเอ ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานดอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุ